I want nobody, nobody but you. I want nobody, nobody but you.
แอลวี
난
มี
사랑 싫어, 네가 아니면 싫어. I want nobody, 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 nobody. 난 싫은데 넌 나 믿었네. 라고 하니 자꾸 내 말은 듣지 않고 왜 이렇게 다른 남자에게 날 보내려 하니? 어떻게 이러니? 날 위해 들었던 그 말
ดีเลย
넌 부족하다는 그 말 이젠 그만해. 넌 나를 알잖아. 왜 원하지도 않는 걸 강요해. I want nobody, nobody but you. I want nobody, nobody but you. 난 사랑 싫어, 네가 아니면 싫어. I want nobody, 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 nobody. I want nobody, nobody but you. I want nobody, nobody but you.
เรียบสวย
난 사랑이 싫어, 네가 아니면 싫어. I want nobody, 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 nobody. 난 좋은데 난 행복한데 너만 있으면 돼. 더 바랄 게 없는데 누굴 만나서 행복하는 거 야.
ไปลูก
난 널 떠났어
เดินแอน5 6 7เร็วเร็วเร็ว
날 위해 들었던 그 말
เร็วเร็วนะ
넌 부족하다는 그 말 말이 안 되는 말 이런 거 왜 몰라. 네가 없이 어떻게 행복해.
แม่
I want nobody, nobody but you. I want nobody, nobody but you. 난 사랑이 싫어, 네가 아니면 싫어. I want nobody, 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 nobody. I want nobody, nobody but you. I want nobody, nobody but you. 난 사랑이 싫어, 네가 아니면 싫어. I want nobody, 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 nobody. I don't want nobody.
บอดี้
I
ต้องใส่แซ่บว่ะ
nobody.
เลิศ
나 정말 네가 아니면 네가 아니면 싫단 말야. I want nobody, nobody but you. I want nobody, nobody but you. 난 사랑이 싫어, 네가 아니면 싫어. I want nobody, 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 nobody. Nobody, nobody but you. I want nobody, nobody but you. 난 사랑이 싫어, 네가 아니면 싫어. I want nobody, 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 nobody. Back to the base when we
3 4 5 6 7 1 3
돌아가고 싶은데 왜 자꾸 나를 밀어내려 해? Why you push me away? I don't want nobody, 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 nobody but you.
ย่อค่อยๆย่อลงอ่ะแป๊บนึงเก็บให้
ให้ตาม
เฮ้ยดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
ทำอีกดีกว่า
อย่าเพิ่งทำให้แพรทำเอ้ยให้แพรทำคนแรก
ค่ะ
หน้ากระดานสีหน้ากระดานสี ทำแล้วล็อก ฟัน ฟัน ยกตัวไปข้างหน้านิดนึงดูนะดูอกและลงนั่ง อก อก ฟันลูก แพรวฟัน เนี่ยดูมือครู เนี่ยเหมือนเนี้ย เนี่ยแต่หนูถ้าเป็นอย่างเงี้ย เข้าใจไหมข้อมือเราต้องแข็งแรง อีกแล้ว อ่ะลองหยุดดิทำแล้วปลาแล้วหยุดหยุดปั๊บฟันนะมันต้องอย่างนี้ อีกแล้วเคยฟันดาบไหมนี่ เอาใหม่สิไปหาไม้ก่อน
Back to the day when we was so young and free.
คิดคิดคิดตาม
Back to the day when we Back to the day when we was so young and wild and free.
อ่ะ
모르겠는
ทำนี่ดู นี่เป็นไม้เป็นดาบ ฟันฟัน เนี่ยหงายอีกแล้ว ฟันฟัน หนึ่งสองสามฟันฟัน ใช่ เอาใหม่หนึ่งสองสามฟันฟันแข็งแรง หนึ่งสองสามฟันฟันคราวนี้โยกตัวหนึ่งสองสามยืดโยกยืดเอาอกเอาอกช่วยเอาอกช่วยเอาอกปึ้งแอนปึ้งแพลวทำให้นี่สวยแพลวทำคนเดียวเยอะสุด เข้าใจป่ะถ้าแพลวทำอย่างเงี้ย มันไม่เซอร์ไพรส์อะครับ เอาแบบนี้นะแต่เหมือนกับเราถือไม้อ่ะพร้อมกัน 5 6เพิ่งร้องนะเอาแบบร้องดิเอเอาแบบนับก่อน5 6เรา pose ไว้5 6 7 5ขยับหน่อยหลังหน่อย5 6 7 8 and 1 2อะไรไม่เอาเราต้องนึก infinity ให้ออกรู้จักเครื่องหมาย infinity ไหมแค่นี้เองลูกเนี่ย แต่ถ้าหนูทำลายไม่สวยหนูแพ้เป็นอย่างเงี้ย มันสวยไหมอะ เราอะต้องวาดเส้นให้สวยด้วย5 6 7 8 and 1 2 and 3 4 and 5 6 and 7พร้อมกันเลย
อ๋อไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆดูนะ1 2 3 4 5 6 7 8พร้อมกัน1 2 3 4เข้าใจปะ5 6 7 go ไป1 1 3 4ต่อไปเป็น
3 4
พอ3 4เอว5เอามือเท้าเอวอย่างนี้เลยเอามือจับสวยๆเพราะเธอต้องจับมือให้สวยนะบางทีมือแบบไม่สวยอะ5ซ้าย6ขวา7ซ้าย8ขวาแค่นี้เองเอาแค่นี้ก่อน5 6 7 go ล็อก
4 모르겠는 같던 그때라도 가고 싶은데
เอาใหม่จอยถูกจังหวะเอาใหม่นะเอาตั้งแต่ร้องเลยนะแพรวา5 6 7 go
Back to the day when we were so young and wild and free.
5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8
모두 게 다 눈 감을 같 았던 그 때도 돌아가 고 싶 은데 Where you gonna
เข้าใจป่ะต่อด้วยขาขวาเดิน
ค่ะ Where you gonna me your your hair? Why do you push me away?
ตอนลง มาถ่ายน้ำหนักอย่าถ่ายแรงดูนะดูก่อนหนูจะชอบถ่ายแล้วย่ำไปเลยอ่ะหนูต้องค่อยๆค่อยๆจับมันนะเข้าใจป่ะแล้วหนูจะมีเสน่ห์ในการเดินด้วยไม่ใช่แบบอย่างเงี้ยไม่เอา5
I don't want nobody.
6 7 go and 1 3 5 7 9 1 3 and 5 7 8 ตึ๊กตึ๊ก เออเข้าใจยังแล้วมันทำให้หนูว่าสวยในการถ่ายน้ำหนักแค่นี้หนูก็สวยแล้วอ่ะบางทีหนูทำอะไรบนเวทีแต่หนูแบบ แค่นี้มันก็สวยได้แล้วนะอ่ะเอาใหม่พร้อมกันแล้ว5 6 7 go
Back to the day when we were so young and wild and free.
เยอะเยอะ
모르게 눈 감을 같았던 그 때로 돌아가고 싶은 데
3 4 and 5 6 7 8
Why you gonna me your hair? Why do you push me away?
and
I don't want nobody, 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 nobody but you.
เออเนี่ยใช้ได้เลย เอาแต่แรกขอแค่นี้ เธอร้องแรปคนเดียวเหรอเธอร้อง
เปล่าร้องทุกคนค่ะ
แต่หนูร้องไม่ได้
ก็ยังร้องไม่ได้
แรปไม่ได้เลย
ยากใช่ไหมยากเห็นเธอบ่นในห้องน้ำตรึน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 ปี เก่งเก่งเก่งซ้อมนะจะได้ perfect นะถ้าในชีวิตเราเพลงเกาหลี ต่อ
แล้วจะไม่ร้องอีกเลย
จะไปครั้งเดียวด้วย
คิดหรอว่าสิแค่ทำดีกว่า
เอาแล้ว
อ่า หัวเราะด้วยนะว่า
อย่าทำลายกันอย่างนี้
เดี๋ยว อ่ะเร็วเร็วเร็ว
ทำร้ายฉัน
มีอะไรที่น่ากลัวกว่านี้ลูกหลีเนอะ อ่ะ ครูก็กลัวด้วยไม่ใช่เลยนะเอาอันนี้ใหม่ อันแรกอันแล้วก็อันนี้คิดแพรวาตกจังหวะ เนอะ I want nobody nobody but you I want nobody nobody
Nobody, nobody but you. I want nobody, nobody but you.
and นะ 1 2 3 4 5 6 7ลง8ต้อง8แล้ว
나 는 사 람은 싫어, 네가 아니 면 싫어.
nobody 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 ปึ้งมันจะเป็นอย่างนี้
Nobody.
อย่างนี้อย่างนี้บิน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 ซ้ายบินบินขวาบินบินซ้ายบินบินขวาต้องมีอันนี้นะมันจะน่ารักเอาใหม่นะ5 6 7 I want nobody เท้าเอวสวย
Nobody, nobody but you.
เท้า เอว
I want nobody, nobody but you. 나는 사람은 싫어, 네가 아 니면 싫어.
5 6 7 ปึ้ง
I want nobody, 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 nobody.
ปึ้งเป๊ะไหมล่ะต้องเก็บทุกอันแล้วมันจะสวยขอ
Nobody ฝั่งนี้
เออ
Nobody, nobody ตรงนี้เลย
ใช่
ชอบคำ
ปึ้ง ก็บาเดปึกเออ
ใส่คำว่าปวดตับ ปวดตับ
มาเดี๋ยวที่รักผ่านแล้วขอ feel แต่ตอนนี้มือเราไม่สวยมีจอยคนกระติกกะลิที่โอเค มืออะแค่ว่าจะแบบ <laughs> เป็นสาวบานมาก
สาบาน
เธอต้องแบบเล็กๆเบก็ต้องทำพิสูจน์ให้ได้ฉันทำได้สุดฤทธิ์
ทำไมไม่สวย
ก็ทำเบาๆแล้วก็แบบว่า คุณนายนิดนึงใส่ถุงมือนึกถึงว่า เธอเห็นรูป Wonder Girl ใช่ไหม แบบนั้นนะ
เขาสวยนะ เขาสวยแล้วขาก็เรียวนะ
อ่ะเดี๋ยวให้ใส่ bodysuit คนละสี
ไม่เอา
bodysuit
เอาสีเหลืองอ่ะ
หนูเป็นพ่อ
ไปเร็วเร็วเร็ว standby ขอแซบแซบ
ฉันอยู่ในตัวสีม่วง ก็เหม็นจ๋า ขอพริกด้วยค่ะ
หิวอ่ะ จะได้เอาไปกินโยเกิร์ต
พี่หลิงพูด
You know I still love you, baby. And it'll never change.
เธอหันแล้วยัง เดินแล้วยัง
I want nobody, nobody but you. I want nobody, nobody but you. 난 사랑은 싫어, 네가 아니면 싫어. I want nobody, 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 nobody. 난 싫은데 넌 다름이던데 요구하지 자꾸
แล้วก็แอบน้องก่อน
내 말은 듣지 않고 왜 이렇
เอ อ
게 다른 남자에게 날 보내려 하 니 어떻게 이러니 날 위해.
ฮันนี่